สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ vlog โอมนะครับ วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่อาจจะหรอก แต่เพราะว่าเป็นหวัดนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวกันที่ขนอมครับ ซึ่งเราก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ พี่ปิง น้องฟาร์ม น้องเลนะครับ ซึ่งเป็นทีมติดตั้งแล้วก็ทีมช่างภาพนะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเรามีภารกิจติดตั้งเครื่องชงกาแฟ La marzocco ที่โรงแรมหนึ่งในขนอม แต่ว่าวันนี้คลิปนี้จะไม่ใช่คลิปติดตั้งอย่างเดียว แต่จะเป็นคลิปพาไปเที่ยว1วันด้วย ว่าใน1วันเนี่ยพวกเรา4คนเนี่ยครับจะไปที่ไหนกันบ้าง แล้วก็บรรยากาศในโรงแรมบรรยากาศในการติดตั้งเนี่ยจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนตามชมได้เลยครับ นี่ครับ กุ้งอะไรวะเนี่ย เลย ดังมากอร่อยมากนะครับ ซึ่งไม่ใช่ร้านข้างหลังนะครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางนะครับ ซึ่งเราจะแวะที่อำเภอหัวไทรก่อนเนาะเพราะว่าจะไปมอบกระเช้าครับกระเช้าอยู่ไหนพี่ปามนี่เลยนะฮะมอบให้ลูกค้านะครับพี่แจนแล้วก็พี่ประหลัดสุชาติ ซึ่งเป็นลูกค้าที่อยู่กันมานานมากเลยนะครับ แล้วก็น่ารักมาก แล้วก็เคยถ่ายรายการด้วยกันด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่แบบว่า เดี๋ยวให้ฟาร์มเก็บภาพหน่อย เขาเป็นแหล่งกังหันพลังงานของจังหวัดสงขลาซึ่งในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีกังหันเยอะมากเลย กังหันเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่แบบว่าอยู่แบบริมทะเลอ่ะซึ่งต้องบอกว่ามันใหญ่มากเลยนะ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ อุ้ย โอเค อยู่ที่ร้านยินดีคาเฟ่เดี๋ยวผมจะไปมอบกระเช้าให้พี่สุชาตินะครับ วันนี้ ไปกัน นี่สไลเดอร์ที่เคยมาเล่นนะครับ ก็ในโอกาสปีใหม่ครับ ขออวยพรให้พี่สุชาติแล้วก็พี่แจนแล้วก็บ้านสวนยินดีคาเฟ่ค้าขายดีครับเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สุขภาพแข็งแรงตลอดปีไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับตอนนี้เราได้คุกกี้จากพี่แจนนะครับ มาอีกหนึ่งกระทงนะครับ
ของฝากนะครับ
ของฝากแต่ว่าเพิ่งสังเกตว่ามันจะมีสองสีอะสองรสชาติอะแต่ไม่รู้เป็นยังไงนะแต่หอมหอมมากๆเลย
ชื่อเรื่องการอบขนมนะครับพี่โอม
พิซซ่าอะไร homemade คุกกี้เนี่ยคือเบอร์หนึ่งยืนหนึ่งในหัวไซเลยครับ ต้องบอกว่าคนนี้คือตัวจริง กรอบมาก อร่อยมาก นี่ตอนนี้เราเจอเมนูหนึ่งครับ กาแฟชูกำลังเย็น เดี๋ยวเราไปดูกันไหมครับว่าเป็นเครื่องดื่มแบบไหน ตอนนี้อยู่ในร้าน Daily Cafe นะครับ สั่งเครื่องดื่มในป้ายเลยก็คือเมนูชื่อเมนูอะไรนะครับ ชูกำลังเย็นนะครับ เอาไปให้พี่ปิงเขาดื่มนะครับ เพราะว่าต้องขับรถนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน เฮ้ยผมเห็นเขาใช้อะไรนะ M100 ป่ะ M150 นะครับ โอเค ลองดู ปึ๊บครับ ครับเอง
เครื่องรถไฟ
แล้วก็ถึงแล้วครับที่สีชนนะครับ ตรงเขาพลายดำวันนี้ผมอยู่ตรงแหล่งที่ต้องบอกว่าเป็นแหล่งเช็คอิน แหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยรถจอดเยอะมากแล้วก็คนมา แวะถ่ายรูปที่เราเห็นแบบเป็นแบบยังไงดีอะเป็นแบบทุกคนต้องมาเช็คอินที่มันเป็นถนนเหมือนงูอะครับสวยๆอะคือเส้นนี้นะรู้ไหมว่าเส้นนี้คือสวยมาก แล้วมันตรงจากสีชนเนี่ยไปถึงขนอมเลยนะ แล้ววันนี้ตอนนี้บ่ายโมงเราแวะกินข้าวกัน ซึ่งร้านเด็ดนี้ร้านดังมากอร่อยมากนะครับ ซึ่งไม่ใช่ร้านข้างหลังนะครับ เป็นร้านฝั่งตรงข้ามเป็นเพิง ส้มตำตรงนู้นนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าร้านนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านลับเลยนะ ที่คนรู้น้อยมากแล้วก็อร่อยมาก ร้านลับร้านแรกในทริปนี้นะครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับ จริงๆป้ายเมนูไม่มีชื่อร้านนะ แต่ร้านนี้มีชื่อร้านว่าริมเขาซีฟู้ดซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นข้างหน้าเนี่ย ข้าวผัดทะเลนะ กุ้งแบบเบอเริ่ม2ตัวปลาหมึกอีก5ชิ้นเนี่ย50 บาทเริ่มต้น มันมีอยู่จริงๆนะ ร้านอาหารที่แบบทะเลซีฟู้ดติดทะเลแล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็ดูนี่ครับต้มยำเนี่ย อันนี้คือผมบอกเลยว่า เห็นกุ้งไหมคือตักกี่ทีก็มีกุ้งอ่ะเนี่ยเห็นปะ มันจะไม่กุ้งได้ไงก็สั่งต้มยำกุ้ง <laughs> แต่ว่าจะบอกว่ามันเยอะกว่าปกติ แล้วก็ราคามันน่าจะถูกมากอ่ะประมาณ120 บาทถึง150 บาท ซึ่งร้านนี้ผมบอกเลยว่าอาหารทะเลอาหารอีสานคือเด็ดมาก และเป็นร้านที่คนอ่ะไม่ค่อยรู้ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะกินตามร้านแบบฝั่งขวาใช่ปะแต่ร้านนี้อยู่ฝั่งซ้ายนะ อยู่บนเนินนิดนึง แล้วข้างล่างอาจจะมีร้านแบบร้านอื่นๆอ่ะบังเยอะ ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าห้ามพลาด ดีมาก มันสดมาก สู้ฟันมากนะครับ
หาเองเลยนะ
เดี๋ยวมารีวิวให้ครับ
หาเองเลย
<laughs> โอเค และนี่ครับ กุ้งอะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่ากุ้งนึ่งปะ กุ้งต้ม กุ้งอะไรอ่ะ กุ้งอบเกลือนะครับอีกทีปะ กุ้งอะไรนะ อันนี้ทำอะไรครับอบเหรอ โอเคอ่ะ และนี่ครับคือกุ้งแชบ๊วยนะครับตัวใหญ่นะครับอันนี้อบเกลือนะครับ ต้องบอกว่าตัวเบลเลอร์เลยอันนี้สัมมนาคุณจากทางร้านนะครับให้ฟรีนะครับโหเยี่ยมมากนะครับโอเคได้เวลาแล้วก็ มากินเลยครับ ถึงแล้วเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่หาดขนอมครับแล้วก็ที่เห็นข้างหลังนะครับจะเป็นบาร์ค็อกเทล ซึ่งก็จะเป็นบาร์ชื่อว่า Sambuca เปิดใหม่ครับมีเหล้ามีทุกอย่างสายแบบสาย drink เนี่ยห้ามพลาดแล้ววันนี้ก็ติดตั้งเครื่อง La Marzocco ด้วยซึ่งก็เป็นเจ้าตัว Linea สีดำไปเอาเครื่องลามาเห็นไหมฝั่งโน้น นี่ เลย เดี๋ยวเราจะเอาไป ให้มัน เจิดจ้าในบาร์ของ Sambuca ครับวันนี้แล้วก็สกัดเอสเปรสโซ่มาแล้วดูว่าเมนูเอสเปรสโซ่ที่ออกมาจาก La Marzocco เนี่ยสามารถทำเป็นค็อกเทลอะไรที่แบบมันว้าวได้บ้าง signature ได้บ้างเดี๋ยวไปเมาเฮ้ยไม่ใช่ไปทำพร้อมกันเลย
Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about.
ตอนนี้ก็ set up เสร็จแล้วครับแล้วก็ข้างในเนี่ยครับอาจารย์เลก็กำลัง training อยู่ครับซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เป็นร้านในฝันเลยนะชอบมากเลยมีเครื่องดื่มหลากหลายสีสันที่น่าทานมากแต่เราออกสื่อไม่ได้ <laughs> แล้วก็คิดว่าเครื่อง La Marzocco เนี่ยน่าจะ ทำช็อตแล้วก็ผสมได้ดีเลยซึ่งที่นี่ครับอยู่ติดหาดขนอมเลยทะเลเห็นไหม นี่ ต้องบอกว่าวิวดีมาก วิวดีมาก คิดดูนะบรรยากาศแบบ chill out ตอนกลางคืนนะแล้วก็มองทะเลแบบอย่างฟินเลยนะครับดีมากตรงนี้
On some soulful sunny shit to brighten up a wounded soul.
หลังจากที่ training เสร็จแล้วนะครับก็ได้เวลาแห่งการ relax แล้วซึ่งวันนี้ผมก็ training ที่ร้าน Sambuca นะครับเสร็จแล้วคิดว่าน่าจะเปิดก่อนปีใหม่รับนักท่องเที่ยว
Jumping out the whip, shit cold. Watching my step ground froze. Most my days spent alone.
นี่ก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะครับมาเลยครับโอเค วันนี้เราสั่งอาหาร มื้อค่ำนะครับดินเนอร์ ก็จะมีห่อหมกทะเล จากขนอม มีแกงส้มปลากระพงนะครับ อีกอย่างหนึ่งอะไรอะจำไม่ได้อะไรฮะ อีกอย่างหนึ่งอะไร ทอดมันกุ้งนะครับ ก็หลักๆก่อนแล้วกันเป็น main course นะครับ ซึ่งวันนี้จริงๆอ่ะอยากจะให้เพื่อนๆได้มาเห็นว่าใน1วันนะครับกับ vlog สไตล์โอมเนี่ยจะพาไปไหนบ้างจากหาดใหญ่มาถึงที่ขนอมนครศรีธรรมราช ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทริปที่ ทำงานไปด้วย แล้วก็เที่ยวไปด้วยเนาะ แล้วก็ต้องบอกว่ายังไงก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับเพจแล้วก็ YouTube ด้วย ก็จะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็แน่นอนเลยว่าจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับกาแฟไลฟ์สไตล์แล้วก็อะไรที่แบบว่าดูแบบบันเทิงบันเทิงนะครับ ไม่ได้หนักมากนะครับ อันนี้ก็ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้เนาะ ผมก็จะจากด้วย นี่แล้วกันฮะปลาหมึกชิ้นโตๆนะครับ จากห่อหมกซีฟู้ดนะครับ บ๊ายบาย
She the one, she the one, she the one for me. She the one, she the one, she the one I need. Then I think fuck that bitch. I just wanna fuck, gotta scratch that itch. Only 19, love don't make no sense. I don't wanna act.
นี่ end credit นะครับสำหรับเพื่อนๆที่นอนดึกนะครับ ก็โอ้โหแบบ สีแบบได้ใจคนใต้เลยนะเนี่ยสำหรับแกงส้มปลากระพงนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อเด้งมาก ได้แรงอก
Make movie scenes. This not new.